เห็นด้านหลังไหมเห็นไหม กล่องสีแดงๆนะฮะก็คืออันนี้คือ โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quartum JG นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับผมหลังจากห่างหายกับการรีวิวไปสักระยะหนึ่งเหมือนเช่นเคยนะเพราะ ทำงานด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลยอาจจะไม่ลงคลิปไม่ได้ตัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะ มานำเสนอ เห็นด้านหลังไหม เห็นไหม กล่องสีแดงๆนะฮะก็คืออันนี้คือหมวกกันน็อกนะฮะครั้งที่แล้วเรารีวิวเจ้าเวนอมนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวหมวกกันน็อกใบใหม่อีกหนึ่งใบนะครับผมก็คือหมวก GAS นั่นเองนะครับ GAS นะครับผม Gas Helmet นะครับผมแบรนด์นี้ผมเคยใช้มาแล้วนะครับในคลิปเวนอมก็มีการทำรีวิวเปรียบเทียบไปแล้วเนาะแต่ว่าอันนั้นจะเป็นการเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบรนด์เดียวกันผมเคยซื้อใบแรกมาแล้วเป็นใบนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยจำได้ไหม ใบนี้คือใบแรกนะครับมีรีวิวในช่องด้วยนะครับผม
Okay.
ก็ใบนี้นะครับเป็นใบแรกที่ผมซื้อนะครับจาก ร้าน320นะฮะอันนี้ซื้อจาก320นะครับแล้วก็อีกร้านอีกอันหนึ่งก็คือซื้อมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับผมใกล้ๆนะฮะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะมีโครงสร้างก็คือเป็นสีเขียวนะครับผมชิว ตัวชิวแถมมาให้ด้วยนะเป็นชิวประหลอดนะครับแล้วก็มีชิวใสนะครับแต่อันนี้ใส่ประหลอดอยู่ใส่บลูทูธทุกอย่างนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมตัวนู้นเดี๋ยวเราให้มาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ เห็นไหม แกร็บเป็นแบรนด์ไทยนะครับผมเป็น หมวกกันน็อกที่ได้รับมาตรฐานนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับไม่ต้องไปใส่หมวกก๊อปกันนะฮะ ตัวเนี้ยผมซื้อมาตอนนั้นราคาอยู่ที่ 2,900 นะครับตัวใบนี้เดี๋ยวเราพามาดูหมวกที่ผมบอกว่าจะรีวิวด้านหลังนะครับผมเห็นไหมนี่นะครับ เป็นไง ดำสวยงาม นะครับผมก็อันนี้นะครับก็จะเป็นหมวกแก๊สนะครับเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมแก๊สนะครับตัวนี้เป็นตัว Carbon X นะครับผม มันจะเป็นเขาเรียกว่าคาร์บอนทั้งใบเลยนะมีน้ำหนักเบามากนะครับตัวนี้แล้วอีกอย่างนึงก็คือราคาย่อมเยามากนะครับผมย่อมเยาในที่นี้คือหลักพันไม่ถึงหมื่นนะครับผม ได้หมวกคาร์บอนระดับนี้เลยนะครับผม เบามากนะเบากว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ ก็ตัวชิวหน้านะครับเขาจะให้มา2อันนะครับอันที่ผมใส่อยู่ตอนนี้คือชิว smoke นะฮะให้ดูก่อนนะชิว smoke นะครับเดี๋ยวเราเอาชิวธรรมดามาให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยววางแป๊บนึง ชิวที่เขาให้มาด้วยนะครับก็คือชิวใสนั่นเองนะครับอันนี้ชิวใสก็คือยังไม่ได้ใช้นะตัวนี้ก็คือผมเอาตัวเขาเรียกว่าหมวกกันน็อกที่ใส่ใช้งานจริงๆนะครับก็คือมีโครงสร้างเป็น smoke นะครับ smoke ตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ กลางคืนเราขับแบบมันจะไม่ดำไปหมดเลยนะครับมันก็จะมีการตัดแสงให้เรามองเห็นภาพปกตินะครับไม่ drop จนเกินไปนะครับตัวนี้อันนี้ก็จะมีให้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของด้านหลังนะครับเห็นไหม ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า เห็นไหมก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะมีโครงสร้างก็คือ น้ำหนักเบานะครับได้รับมาตรฐานด้วยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็หมวกกันน็อกตัวนี้บอกเลยว่าเบามาก ตรงนี้ก็จะมีช่องลมนะครับเห็นไหม ตรงนี้ช่องลมปิดเปิดนะครับด้านล่างช่องลมปิดเปิดนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับเมื่อเรามีด้านหน้าแล้วก็จะมีด้านหลังปิดเปิดนะครับมันจะเป็น option นี่ให้ดู เห็นไหม option นะครับผมก็มีรูระบายด้านบนก็มีนะครับ2จุดนะครับตรงนี้ละเข้าตรงนี้ด้านข้างก็มีนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็มีโอ้โหแบบ บอกเลยตัวเนี้ยใครซื้อไปนะครับคุ้มมากๆในราคาเป็นหมวกกันน็อกคาร์บอนทั้งใบนะครับผมใบนี้ผมบอกเลยราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับผม500 บาทจริงๆ 7,500 บาทนะครับตัวนี้ก็สำหรับหมวกกันน็อกที่1ก็คือได้รับมาตรฐาน2เป็นคาร์บอนราคาถูกมากๆนะครับใครที่กำลังหาซื้อสามารถไปดูใน เพจของ Gas Helmet ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอันที่เขามีการพัฒนาแล้วนะครับเดี๋ยวก็คือด้านในนะครับ เดี๋ยวให้ดูนวม เห็นไหม นวมด้านในมันก็จะมีการ ทำมาสวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้เห็นไหม ด้านในก็จะมีเขาเรียกว่าตรงนี้นะครับเห็นไหม มีการคว้านบลูทูธให้นะครับคือต้องบอกก่อนว่าตัวก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เมื่อกี้ตัวสีเขียวเนาะตัวนั้นอ่ะจะเป็นหมวกกันน็อกที่ยังไม่ได้มีการทำเกี่ยวกับที่รองรับบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บหนึ่ง ใบเนี้ยผมใส่บลูทูธนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ย ของเดิมเขาไม่ได้ทำเขาเรียกว่าไม่ได้ทำที่ใส่บลูทูธให้ นะครับที่ใส่หูฟังอะฮะก็คือเราต้องไปคว้านตัว ฟองน้ำด้านในเพื่อที่ใส่ให้ได้เพราะไม่งั้นมันจะหนีบหูสำหรับคนที่มี บลูทูธจะรู้กันนะครับว่าถ้าหมวกมันบีบกันไปมันจะปวดหัวนะครับแต่ว่าตัวนี้อีกตัวที่ผมบอกก็คือ ตัวนี้นะครับผมมีการคว้านให้เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากในการที่เราซื้อครั้งนี้ก็คือเราสามารถที่จะใส่บลูทูธได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ 100% นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า เห็นไหม มีบอกด้วยนะครับว่าใส่แว่นได้สำหรับคนที่ ใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วต้องใส่แว่นนะหมวกใบนี้ก็รองรับนะครับ นี่เขาจะมี ตาสัญลักษณ์อยู่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเห็นไหม มีรูปแว่นอยู่นะครับก็คือหมวกใบนี้รองรับสำหรับคนใส่แว่นด้วยนะครับก็มีพื้นที่แบบสอดไปก็คือแว่นเราก็จะไม่ตกนะครับในการใช้งาน ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้วก็บลูทูธก็คว้านมาให้แล้วนะครับผมสามารถใส่ไม่ติดหูนะครับ 100% นะครับผมแต่ใบนี้ผมยังไม่ได้เอาไปติดบลูทูธนะครับยังกำลังดูอยู่ว่าจะเอาบลูทูธของแบรนด์อะไรนะครับผม ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเราไปติดบลูทูธนะเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูกัน นะครับแล้วก็ ในตัวนี้นะผมให้ดูนิดนึงตัวนี้มันจะเหมือนเวนอมนิดนึงนะเห็นไหม มันจะมีขีด ตัวนี้นะครับก็คือมันเป็น safety นะครับหมวกที่ผมเคยเจอมาในราคาหลักพันนะไม่ค่อยมีตัวนี้กัน น้อยมากนะครับแต่ว่าตัวนี้มีมาให้ก็คือเขาเรียกว่าตัว safety นะสำหรับเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับต้องการถอดหมวกกันน็อกสามารถดึงตรงนี้ได้เลยมันจะอยู่ตรงเนี้ย เวลาเราใส่ก็ดึงออกมานะมันจะหลุดออกมาทั้งอันเลยแต่ผมไม่ดึงให้นะเพราะผมใส่ไม่เป็นนะครับผมก็บอกเลยว่าอันเนี้ย มีมาให้ในราคา 7,500 บาทนะครับผมอันนี้เขาไม่ได้จ้างผมรีวิวนะผมซื้อใช้เองนะครับแต่ถ้าสมมติว่าจะให้รีวิวก็จ้างได้นะครับผมติดต่อด้านล่าง <laughs> โอเคนะครับก็อันนี้นะฮะเราก็บอกเลยว่าตัวเนี้ย คุ้มมากเลยได้ตัวนี้มาเหมือนตัวหมวกกันน็อกหลักหมื่นนะครับผมอันนี้ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูคาร์บอน เห็นไหมลายคาร์บอนสวยมาก ด้านหลังก็ยังมีสกรีนสีดำนะแกลสนะฮะ ก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับหมวกใบนี้ก็ถ้าใครกำลังมองหานะครับสามารถทักไปในเพจของ แก๊สได้นะครับผมหรือว่าแก๊สเฮลเมทได้นะครับหรือว่าถ้าร้านที่ผมไปซื้อนะครับผมก็ อยู่ตรงเหม่งจ๋ายนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปอะไรให้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดนะครับผมช่วงนี้ก็อยากจะบอกว่าอาจจะกลับมาอัพคลิปเร็วมากขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เรากำลังทำเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ การเดินทางแล้วก็ในส่วนของการรีวิวเหมือนเดิมนะครับเรื่องนี้ก็อาจจะมาลงคลิปมากขึ้นนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่าถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรถ้าทำได้ก็ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปให้ดูกันนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะครับกวนตั้มแล้วก็ JG นะครับแล้วตามว่าไรเดอร์นะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับก็เป็นเพจที่ เราจะลงคลิปนี่แหละครับ เหมือนกันนะครับ สามารถไปติดตามทางนั้นก็ได้นะครับผม โอเค แล้วก็เจอในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ บ๊ายบาย